สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิววันนี้จะมาเล่นเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน map ของ Plant vs Brainrot นะครับผมซึ่ง part นี้นะครับเป็นการ New Update นะครับผมจะมาบอกนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็หลักในการเล่นอีเวนต์นี้เป็นยังไงนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปไปเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะ ใครที่ทันแอดมินเดบิวที่ Jandel เขามาเนี่ยบอกเลยครับ Brainrot ที่เขาให้คือแม่งโคตรโหดนะครับเนี่ยเจ้าตัว 67นะผมมีอีกตัวนึงนะแต่ไม่ได้เอามาอยู่รหัสนี้นะครับผมเปิดรายรหัสไว้นะครับมันเลยได้ประมาณนี้นะเนี่ย67 ตัวนี้นะทำเงินต่อวินาทีนะครับ 521,000 เลยครับโคตรแพงจริงๆนะไอ้นี่ก็ตัวรองนะ 200,000 นะครับเนี่ย200,000ไอ้นี่เท่าไหร่นี่160,000 140,000 140,000นี่ก็แสนแสนสองผมพลาดไปหลายตัวเหมือนกันนะครับมันมีตัวหนึ่ง20 trillion มั้งไอ้นี่มั้งน่าจะเป็นเจ้านี่มั้งน่าจะตัวนี้นะครับแล้วก็ 67 ผมพลาดไปรอบหนึ่งด้วย ก็คือพลาดแล้วพลาดเลย you know นี่ขนาดพลาดนะเนี่ยตัวไม่ยังโหดอะคือตอนนี้ทีมผมนะทำเงินได้11ล้าน5แสนต่อวินาทีนะครับโคตรเยอะ แล้วผมไม่รู้นะครับว่าทำไมบอสถึงไม่เกิดแล้ว อันนี้ผมทำ rebirth max แล้วด้วยนะครับก็คือใช้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่มันชื่ออะไรวะเนี่ยมันใช้เจ้าซูชิเนี่ยเมียวซิโอซูชินะครับอีกตัวหนึ่งใช้อะไรวะน่าจะบ้านปะจำไม่ได้นะขออภัยด้วยนะครับไม่รู้ว่าน่าจะบ้านกับซูชิหรือเปล่าก็คือบอสใน rebirth สุดท้ายเนี่ยมันคือตัวนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่มันคือเจ้าหมาสามหัวนะครับนี่ครับมันคือเจ้าหมาสามหัวนะครับนี่ มันมารอบเดียว ผมไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดที่เป็น rebirth แล้วก็อะไรต่างๆนะแล้วก็มาที่อีเวนต์ล่าสุดอย่าเพิ่งมันมีเมล็ดมาใหม่นะครับระดับ secret นะก็คือ King Lemon นะครับผม King Lemon มันเป็น King Lemon ก็คือ ราชาเลมอนใช้ได้นะครับแล้วก็ทีมเราตอนนี้คือโคตรแข็งแกร่งใช่ครับผู้ชมก่อนอื่นนะคือผมเพิ่งรู้นะครับก็คือเมื่อกี้นี้เลยนะครับมันสามารถเช็คได้นะว่าเลนหนึ่งอะเลนหนึ่งของสวนเราอะ damage มันเท่าไหร่นะครับเนี่ยสมมุติว่าเรามาเลนเนี่ยเราไม่รู้ว่า damage มันเท่าไหร่นะครับเนี่ยดูนะสมมติเลนนี้นะเรามาเช็คตรงนี้นะครับตรงที่เป็น ไอ้นี่เราเนี่ยที่เราต้องใช้ Robux ในการซื้อนะครับมันจะบอกเลยนี่ครับตัวเลขตัวนี้นะครับก็คือ damage ของเลนที่เราทำอยู่นะครับเลนที่พืชเราอยู่นะเลนนี้นะครับก็คือทำได้ 71,500 นะครับมันสามารถเช็คนี้ได้นะมันทำให้เราแบบจัดสวนได้แบบ balance นะครับอันนี้ก็ 62,000 63,000เนี่ย63,000ใช่ไหมเห็นไหม ผมก็จัด balance นะไม่เกิน 50,000 นะครับคือผมเพิ่งรู้นะครับก็คือผมเพิ่งมองไงเอ้ยทำไมมันไม่เท่ากันวะผมก็เปิดเครื่องคิดเลขเลยเนี่ยแต่ละต้นแต่ละต้นนะเอามาบวก damage นะครับและมันตรงกับอันนี้นะตรงกับตัวเลขตัวนี้นะครับมันทำให้เราได้คำนวณด้วยใช้ได้นะมันทำให้เราแบบเว้ยเลนนี้แม่งอ่อนแออีกเลนนึงแม่งแข็งโป๊กเงี้ยเราสามารถโยกพวกเมล็ดพืชเมล็ดพวกพืชเราได้ให้มันแบบ balance นะต่อไปมาที่ new update นะครับก็คือเจ้าเนี่ยพูดปุ๊บยิงปั๊บเลยเนี่ย <laughs> ก็คือเกี่ยวกับพวกการ์ดนะครับมาเราเข้ามาในนี้เลยนะครับก่อนอื่นนะไอ เครื่องฟิวชั่นย้ายมาอยู่ในประตูมิตินี้นะครับก็สามารถมาฟิวชั่นได้เหมือนเดิมนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันหายไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมคืออีเวนต์นี้มีประมาณ3จุดที่เป็นกิจกรรมให้เล่นนะครับก็นี่อีก1ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับอีเวนต์นี้เอาอันนี้ก่อนนะก็คือง่ายๆนะครับก็คือหาตัวนี้นะครับผมหาตัวที่มันต้องการนั่นแหละมันจะขึ้นว่าเคลมได้ก็คือกดเคลมก็จะมีขั้นต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ potion อะไรวะเนี่ยไม่รู้ช่างมันเถอะเนี่ยต่อไปก็มาเตโอนะครับก็รอมันมาที่สวนเรานะครับแล้วก็ให้ brainrot เราให้พืชเราจัดการนะมันจะขึ้นตรงนี้ให้เป็นเคลมก็คือสามารถกดไปต่อได้นั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะมีมาเตโออยู่แล้วนี่นะถึงเราจะมีอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่สามารถให้เขาได้นะเห็นไหมครับไม่สามารถให้ได้เนี่ยกดไปไงก็ไม่ได้นะอันนี้มาเตโอนะ ก็คือมันเราต้องรอให้มันมาในสวนเรานะครับก็แนะนำให้ใช้ potion เนี่ย Riot Potion นะครับผมในขั้นต่อไปผมก็ได้แล้วนะแค่นี้เลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเมล็ดไม่ใช่เดเป็นแพ็กการ์ดนะผมเปิดหมดแล้วนะครับให้ด้วยนะในแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับผม ประมาณนี้ต่อมาด้านขวานะครับก็คือเป็นของที่ผมว่าโอเคนะทำได้เรื่อยๆนะผมจำไม่ได้ว่าประมาณกี่ชั่วโมง reset นะครับก็คือเราจะใช้ผมไม่แน่ใจว่าตัวด้านล่างนี้ที่มันต้องการเนี่ยมันจะ reset ในแต่ละรอบหรือเปล่านะครับก็แล้วแต่นะต้องมาดูนะครับก็คือถ้า reset ครบแล้วนะครับเราต้องหาตัวที่มันต้องการทั้ง4ตัวนะครับ ประมาณนี้นะผมว่าน่าจะ random ไม่น่าจะซ้ำแบบอันเดิมหรอกมั้งนะถ้าเราใส่อันนี้ครบแล้วนะครับเราก็จะมี การได้ของพวกนี้นะครับที่ค่อนข้างแจ่มก็คือมีเมล็ดระดับ secret มาให้ด้วยนะครับนี่นะแล้วก็มี Shiny Base Card Pack นะครับเปิดไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าได้หรือดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ประมาณนี้นะครับอีเวนต์ก็เน้นไปทางแพ็คถ้าใครรีบก็ Robux ครับ Robux รับจบประมาณนี้ต่อไปอันนี้ก็คือเหมือนเป็นตู้แบบ รวมเป็นเปลี่ยน tier นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะผมมีอันที่อันนี้ได้อยู่นะครับมันคือใช้ประมาณ3ใบ3ใบที่ซ้ำนะก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับน่าจะใช้3ใบนี้มันคือใช้ใบซ้ำนะครับผมไม่อยู่2อันนะผมทำเลยนะครับ ชึบ มันก็จะคือการเปลี่ยน tier นะครับนั่นเองนะไม่มีอะไรเลยนะแค่นี้เลยการนี้ก็คือเพิ่มโอกาสมากกว่าเดิมนะครับ 30% ที่จะมี brainrot ระดับ epic spawn ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปไม้นะครับนี่นะให้ดูก่อนที่เราจะทำนะครับ damage ของไม้นะครับจะแรงขึ้น 25% อ่ะเราลองทำดูนะไป เห็นไหม damage ของไม้เราเนี่ยจะแรงขึ้น 35% คือมันเป็นการแบบเพิ่มระดับแค่นั้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่สวนแล้วหน่อยเนาะก็คือสวนของผมนี่เป็นการใช้ประมาณหนึ่งนะครับเป็น combo ของผมนะครับที่เราเปิดได้นะเราก็ไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกเราได้แล้วเราก็ใช้อันนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวดูนะที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือมีระดับ epic นะครับก็คือจัดการ brainrot 50 ตัวนะครับก็จะเป็นการ freeze brainrot 5 วินาทีนะครับผม ต่อไปก็คืออันนี้ครับ Spirit Bloom ระดับ rare นะก็คือ ทุกๆถ้าเราฆ่า Brainrot 25 ตัวเนี่ยจะ random ให้กับพืชเรา 1 ตัวนะ เพิ่ม damage 10%นะครับ เป็นเวลา 10 วินาที อันอื่นมันก็อาจจะดีแหละ แต่ผมใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม ต่อไปครับ ระดับ epic ของผมก็คือมาเตโอเมเตโอผิดถ้าเราจัดการ Brainrot 50 ตัวเนี่ย จะเสกอุกกาบาตลงมาทำ damage 25,000 นะครับ ทุกตัวนะครับ ทุกอ Brainrot นะครับผม ต่อไปอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเงินนะครับ ก็คือในตัวที่ให้เงินเรา อันนี้ผมเป็น tier 2นะครับ ก็จะเพิ่มเป็น 15% นะครับผม ก็จะได้เงินมากกว่าเดิมแค่นั้นเลย อีกอันนึงก็เพิ่มโชค 50% เห็นผลไหม เห็นผล เดี๋ยวผมออกให้ดูนะครับ เอาออกเลยนะ นี่ครับ ตอนนี้ครับโชคเรา 15 เท่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่อันนั้นอยู่ไหนเอ่ย นี่เพิ่มโชค 50% เลย เป้งเป็น 17% นะครับ คือแต่ละการ์ดนี่เราต้องมาดูนะ แต่ละการ์ดมันมีความเก่งไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็มีอีกอันนึงที่เป็นระดับ Epic เนี่ย ระดับนี้ก็เก่งนะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นตอนที่บอสมันมานะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือความสามารถของมันคือ ถ้าบอสมันอยู่เลนไหนนะ เอ Brainrot ตัวอื่นที่อยู่ในเลนเดียวกับบอสอะมันจะอ่อนแอลง 50% นะครับคืออ่อนแรงลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีบอสเกิดนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเพราะอะไร หรือว่ามัน max มันบอก max tier แล้ว มันจริงมันต้องมีมอนบอสเกิดสิ ก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะ แค่นี้เลยนะครับ ที่เหลือก็เราต้องไปศึกษาเองนะครับ ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับผม แค่นี้นะ อีเวนต์ ผมว่าอีเวนต์มันไม่ได้เล่นยากแล้วก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ที่ผมว้าวเนี่ยคือไอ้พวกนี้ครับแม่งคูณเงินแบบโคตรโหด คือแบบโอ้โหว้าวจริง อันนี้คือว้าวเลยนะครับเนี่ย ผมยังไม่ได้ใส่ไอ้6 7ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ระดับให้เงิน 500,000 ต่อวินาทีเนี่ย ผมไม่ได้ใส่มานะ มันอยู่อีกรหัสหนึ่งนะครับ ขนาดไม่มีดูดิโคตรโหด นี่นะ บวกกับอันนี้นะ 11.5 ล้านต่อวินาทีนะครับ ยังแล้วก็คูณกับอันนี้อีกนะ เนี่ยไอ้ไพ่อันนี้นะครับ 15% ในการให้เงินเรานะครับ เหมือนได้พวกดอกเบี้ยปะ15% นะครับ โอ้โห โคตรดีนะครับ บอกเลยนะ นี่ <laughs> อีเวนต์นี้โคตรมัน ผมพูดเลยนะ มันเป็นพวกแบบลุ้นการ์ดนะครับ และการ์ดเนี่ยทำให้เราแบบเก่งขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ บางอันนี่คือแบบเก่งสุดยอดเลยนะ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม see you ครับผม ไปละ บุย